สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับกระดานแดงประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ใน ID ของผมเอง Black Clover M เซิร์ฟไทยนะครับผมนี่เลยฮะอยู่วันนี้เราจะไปทำการล้างแค้นทีมสีแดงล้วนกันนะครับผม จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
ได้
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
ไม้ ไอ
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาล่ะก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมทีนี้ผมจัดทีมมาเนี่ยผมสามารถเอาชนะแดงล้วนได้แล้วนะคือ เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนสุดอุ้ยโจมตีชนะนะครับผมนี่ฮะผมมีโจมตีแพ้1แถวนะฮะคุณแบงค์แบงค์เห็นไหมฮะคุณแบงค์แบงค์เนี่ย คือเขาใช้ทีมแดงล้วนนะครับผมทีมแดงล้วนนะ คือผมจะบอกให้ว่าตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะไม่สามารถใช้ ulti แม่มดได้ก่อนแล้วแอตตาปั่นไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิด แม่มดผม ulti ไปอ่ะ ชามี่เขาจะ ulti ใส่แอตตาผมและแอตตาผมตายไง ทีนี้ผมก็มาดู speed ดีๆนะครับผมมาดู speed ดีๆคือแม่มดอะของผมอะกลายเป็นว่าไม่ต้องใส่ speed ฮะ คือถ้าเกิดแม่มดผมใส่ speed เท่าไหร่เมื่อไหร่ speed แม่มดของผมจะเร็วกว่าชามี่ฝั่งตรงข้ามแล้วทีนี้พอเรา ulti ไปอะเลือดของแอตตาจะลดลง พอเลือดแอตตาลดลงแล้วชามี่เขา ulti ใส่แอตตาเราเพราะว่ามันติดดึงดูดอยู่ไง แอตตาเราจะตายพอแอตตาเราตายก็พังครับพังเลยทีนี้ผมก็เลยเอา rune ความเร็วออกมาใส่ rune HP แทนทีเนี้ยความเร็วมันก็เลยประจวบเหมาะที่แม่มด ulti ปุ๊บคือแม่มดจะไปเปิดหลังชามี่แล้วชามี่ ulti ใส่ตัวอะไรก็แล้วแต่ก็ช่างมันนะครับผมคือแม่มดจะได้เปิดหลังชามี่ก็สบายขึ้นนะครับ แล้วก็แอตตาของเราก็ใส่ speed 3ผมแลกมาแล้วนะ speed 3นะครับผมความเร็วมันจะต่อกันเลยนะครับแม่มด ulti ปุ๊บแอตตาได้ปั่นเลย แล้วก็จะลดเลือดเขาได้ก่อนเลยนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวไปล้างแค้นทีมแดงกันเพราะว่าผมพอจัดอย่างนี้ปุ๊บมันชนะทีมแดงได้ ง่ายมากๆนะครับจะง่ายยังไงเดี๋ยวไปดูว่าอ่ะนี่เดี๋ยวอยู่ไหนหนอ อยู่ไหนหนอตะกี้เหมือนจะเลื่อนลงไปแรงแรงไป ปึ๊บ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 นี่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 เลยนี่เลยกระดานแดงล้วนนี่ฮะผมมี3ไม้นะผมจะไม่ตีทีมที่มีฟินลันนะครับเดี๋ยวผมลองมาตีทีมนี้ดูก่อน อ่ะคิดว่าเขายังแดงล้วนอยู่ไหมถ้าแดงล้วนก็จัดไปครับ ดูซิว่าจะชนะหรือเปล่า <laughs> ได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์มาเอาละครับแดงล้วนฮะมาดูกัน อ่ะ สังเกตได้ว่าชามี่เขาเปิดก่อนแม่มดผมนะ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะแม่มดผมอะจะไปยืนก่อนชามี่เลยเพราะว่าแม่มดผมใส่ความเร็วไง นะครับผมนี่ฮะ buff มา โอเค ส่วนไอ้ทะลุก่อนเนี่ยของชาลอตเนี่ยจริงๆแล้วอะมันควรให้แอตตานะแต่ว่าทีนี้เจมิเลโอของผมมันนี่ไงเจมิเลโอของผม MATK มันเยอะกว่าแอตตา ATK นะครับมันก็เลยไปเพิ่มเจาะก่อให้ เจมิเลโออ่ะตอนนี้ ulti เลยครับไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะว่าความเร็วมันต่อกันครับ อาจจะติดเผาไหม้นิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเขาปั่นมาเรายังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะแอตตาของเราฮะ อ่ะติดใบก็จริงแต่ว่าเราก็น่าจะฟาด แอตตาหรือไม่ก็ชามี่ของเขาทำให้เสียอมตะไปได้นะครับผมเราก็จะฟาดไปแล้วก็ดูดเลือดคืนกลับมาครับโอ้โหไม่ติดอมตะด้วย <laughs> โอ้แย่จริงๆทำไมมันถึกขนาดนี้โอเคติดอมตะไปแล้วนะสำหรับแอตตาฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาล่ะตีไปจังหวะนี้เดี๋ยวรอ turn ของแม่มดแอตตาของเราจะ เลือดเต็มกลับมาอีกครั้งนะ รอดูตอนนี้ชามี่ระเบิดมารุนแรงจัดๆนะครับมาประสานอีกฟาดมาโอเคจังหวะนี้แม่มดของเราถึง turn นะครับแอตตาของเราเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้จะมีปัญหาตรงชามี่ของเขา ยังมีอมตะอยู่นะ ชามี่ของเขายังมีอมตะอยู่นะครับเพราะว่าผมโดนใบไป โอเค มาจังหวะนี้ ต่อยไปชามี่ชามี่สาย damage แน่นอนฮะไม่มีพลังป้องกันอะไรใดๆทั้งสิ้น เอาล่ะมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่ามาโดนใบสมบูรณ์นี่ฮะ เอาใบสมบูรณ์ใส่แอตตาด้วยนะ ไม่ได้ใส่เจมิเลโอด้วยนะ เอาเรื่องนะฮะตรงนี้ เอ๊ะทำไมมันใบใส่แอตตาวะปกติใบใส่เจมิเลโอผมนะ เอาล่ะยังไงดีแอตตาปั่นครับ แอตตายังไม่ติด anti magic นะครับ เอาล่ะเรา buff ให้กับแม่มดอย่างเดียวเลยครับสำหรับชาร์ลอตเพิ่ม SP ให้กับแม่มดจะได้ ulti เร็วขึ้นนะเอาแล้วแอตตาเราตาย ชิปหอยแล้ว แอตตาแย่แล้วแอตตาตายได้ไงวะโดนระเบิดชามี่ตายแน่เลย ฝั่งตรงข้ามโหดจริงๆ ฝั่งตรงข้ามโหดเกิน เอื้อโอ้โห หนักเลยทีนี้ โอเคทีมนี้น่าจะยอมครับโอ้โหโหดเกินฮะ ผมปั่นทีแรกไม่ตายมันมีอย่างหนึ่งคือเอาเจเมเลโอออกนะครับผม แล้วนี่มันค้างอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าค้างดิ โอเค ลดแต้มตัวเองอีก เยี่ยมไปเลย มา <laughs> อีกทีมหนึ่งน่าจะเก่งไป นะครับ จริงๆเราสู้ซ้ำไม่ได้แล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาพวกฟินลันไปสู้อ่ะเดี๋ยวมาลองดูทีมนี้ดูนะครับ มาทีมนี้ ขอให้เป็นแดงล้วนนะครับไป โหแปลว่า เขาเก่งไปฮะว่าผมปั่นไปไม่ก็ต้องเอาเจมิเลโอออกจะได้แอตตาจะได้เจาะเกาะ นะครับอันนี้ไม่ใช่แดงล้วนเยี่ยมไปเลย นะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่า ulti จากชาร์ลอตมาแล้วทะลุป้องกันไปอยู่ที่เจมิเลโอนะเจมิเลโอของเรา MATK เยอะมากๆนะครับมันก็เลยไป buff ให้เจมิเลโอนะ มัน buff ให้พลังโจมตีสูงสุดอะล่ะแอตตาของเรา ulti ได้นะเพราะว่าแม่มดความเร็วเท่ากับแอตตานะฮะแอตตาของเราได้ปั่นพอดีฮะตรงนี้ฮะนี่ฮะ ปั่นไปเรียบร้อยตายไปหนึ่ง เอาล่ะเจมิเลโอมาต่อตรงนี้ไม่ได้เจอแดงล้วน นะครับผมตรงนี้ ปึ๊บมา คือการที่ไม่ได้เจอแดงล้วนอาจจะเจอชาร์ลอตเขียวซึ่งเขา buff มาทำให้เพิ่มพลังป้องกันได้เยอะนะ แต่ว่าเราก็ปั่นไปแล้วตายตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายขึ้น นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเลี้ยงเลือดแอตตาแหละก็คือให้แอตตาของเขานี่เขา ulti มาใช่ไหม เราต้องห้ามเลือดแอตตาแหละจังหวะนี้ห้ามไม่ให้ หรือว่า stun ดีวะเขาจะติด stun ไหมเนี่ยลองดู มีอยู่2ทางเลือกครับมี stun โอ้โหเขาต้านสถานะพอดีครับตรงนี้ โอ้โห เอาแล้ว ยังไงดี ulti ไปเลยดีไหม ulti เจไปเลยได้ไหมเจมิเลโอขอ ulti หน่อย ตาชึม ไปยังติดเผาไหม้ไหม ตายไหม ต่อยคืนกลับมาไปยัง ยืนได้แต่ว่าเลือดลดไปเผาไหม้ไม่ตายแอตตา ulti ใส่ใคร ulti ใส่เจโอเค มาเรายังไหวอยู่เรายังไหวอยู่ เรายังมี แอตตาอยู่นะครับผม เอาล่ะวิกกี้เราต้องฟาดธรรมดานะแต่พอดีเขาใช้ไอ้นี่พอดีพรสวรรค์ต้านสถานะเมื่อเลือดต่ำกว่า 35% นะ น่าจะใช้พรสวรรค์นั้นพอดี นะครับ มา ตรงนี้ต่อยธรรมดามา เผามาปั่น เอาล่ะ บัฟแม่มดแน่นอนฮะตรงนี้เดี๋ยวเราได้ปั่นคืนนะ เนี่ยแม่มดของเราก็จะได้อันตีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาล่ะจังหวะนี้เรามีโล่จากชาร์ลอตด้วยนะฮะข้อดีของการที่ไม่มีเจมิเลโอก็คือ แอตตาจะได้เกาะของชาร์ลอตไปนะครับผมเนี่ยจะได้โล่ไปถึงติดเผาไหม้ไปก็นั่นแหละฮะโอ้โหเราไม่มีปั่นแต่ว่าเราสับได้ก่อนโอเคสับตายไปหนึ่งตัว เดี๋ยวเราก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ ulti แม่มดอีกรอบหนึ่ง นะครับ ต้องลุ้นให้แม่มดเขายังไม่มี ulti ไวนะแต่เรามีชาร์ลอตเนี่ยเราจะมี gen SP ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราปั่นเพิ่มเกราะขึ้นมาก่อนครับ โอเคมา จังหวะนี้ชาร์ลอต buff ให้กับแม่มดอย่างเดียวเลย เอาล่ะนี่ SP แม่มดเริ่มมาแล้ว แอตตาก็ปั่นคืนกลับมาครับแต่ยังไม่มี damage มากมายฮะ ตรงนี้เราประสานได้ด้วยนะเผื่อแม่มดเขาจะ ulti ใน turn ถัดไปนะครับผมนี่แหละติด stun ได้แล้วนะครับผม แม่มดยังไม่ ulti นะโอเคแปลว่าเราพลาดตรงนี้ไปละเราพลาดตรงนี้ไปละ ไม่เป็นไรเราห้ามเลือด ด้วยได้ด้วยนะครับเอาละแอตตาติด stun ไปจังหวะนี้ก็ gen SP ให้กับแม่มดอีกฮะ เรามาดูกันว่าแม่มดจังหวะนี้จะ ulti หรือยังยังไม่ ulti โอเคสวยงามครับ มาแม่มดของเราอะได้ ulti ละแล้วเราก็ ulti ไปแล้วเราก็ ulti ใส่แอตตาเขา นี่ฮะข้อดีของการที่ แม่มดกับแอตตาความเร็วมันติดกันนี่ฮะหายเรียบร้อย แต่ไอทีมแรกนั้นไม่ไหวจริงๆ <laughs> อัดคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะแม่มดเขา ulti ฮะโอเค turn ค่อนข้างโอเคเลยลดเลือดตัวเองเรียบร้อยฮะสำหรับแม่มด จืบไป เดี๋ยวตั้งของเราก็สับ เรียบร้อยนะครับเหลืออีกไม้หนึ่งเดี๋ยวไปตีกับทีมที่คิดว่าน่าจะเป็นแดงล้วนนะ โอเคตอนนี้อันดับ103เอ้ย153นะ โอเคขอตีอีกไม้หนึ่งจริงๆผมยังมีซื้อไม้เพิ่มนะ อันนี้แดงล้วนแต่บวก0แต่1วันที่แล้วเราน่าจะตีคืนได้โอเคคนนี้น่าจะสบายอยู่ คนนี้น่าจะสบาย มาดูกัน ไอ้เมื่อก่อนนะความเร็วแม่มดมันดันไป ulti ก่อนแล้วก็ชามี่ ulti ใส่แอตตาตาย นะครับแต่ตอนนี้คือแบบเปลี่ยนไปละนี่ไง ยูโน่ ulti ใส่เจเมเลโอนะครับอ่ะ ulti จากชาร์ลอตมาฮะ ตรงนี้อ่ะชามี่เขา ulti เห็นไหมฮะชามี่เขาได้ ulti ก่อนละ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลละ นะครับแม่มดตีธรรมดามาอ่ะแม่มดของเราก็ใส่ ulti ได้เลยครับ ใส่ ulti ได้เลยปื๊บไปเขาไม่มีชาร์ลอตนะเพราะฉะนั้นเขาโดนปั่นไปยังไงก็แรงนะครับยังไงก็แรงถ้าแอตตาเขาไม่สุดจริงนะครับผมนี่แอตตาเขาเนี่ยติดอมตะแล้วเรียบร้อยแอตตาเขาปั่นคืนกลับมาเราไม่แตกหรอกฮะเพราะว่าเรามี buff จากชาร์ลอตไงแล้วเขาก็ไม่ได้ฟื้นฟูเลือดด้วย เรียบร้อยครับแตกครับ นี่ฮะ easy ไหม ง่ายจัดแต่ว่าไอทีมแรกที่เราเจอ มันดันเก่งไป นะครับแอตตาของเราปั่น damage ไม่พอนะครับนี่ฮะ โอเคหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับทุกคนก็เรื่องความเร็วสำคัญมากเพราะว่าพอผมเปลี่ยนเอา rune ความเร็วของเอาศิลาความเร็วของแม่มดออกปุ๊บอะผมชนะทีมแดงได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ